เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZIXKER Channel นะครับและวันนี้เราก็อยู่ในเกม Total War MEDIEVAL 2 เช่นเคยนะทุกคนครับก็จาก part ที่แล้วนะที่เราได้ยึดเมืองหลวงของซิซิเลียมานะครับตอนนี้ก็กำลังที่จะ สร้างมัสยิดอยู่นะครับแล้วก็เตรียม นะครับเตรียมกำลังคนนะครับผมเพื่อที่เราจะได้มุ่งหน้านะครับสู่เวนิสต่อนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับเราต้อง เตรียมทหารไปก่อนนะ <laughs> ผมคิดว่าอาจต้องใช้นะทุกคนครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้สร้างไปกับเกราะชุดเกราะก่อนนะครับให้โหดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราจะสร้างนะครับก็คงจะเป็น ทหารราบของเรา นะครับแล้วก็กองเรือหนึ่งกองนะครับกันไว้นะครับ ส่วนเมืองทูนิสของเรานะครับก็คงจะไม่ได้สร้างอะไรนะครับทุกคนครับ คงต้องรอนะครับรอเตรียม นะครับผมเตรียมทหารอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้
What is the infidel's name?
มานี่ครับ
As the Sultan wills.
กองเรือของเราที่ยังมีอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะ โอ เค
Orders, mighty Sultan.
อัดกองเรือไปครับเดี๋ยวผมจะไปจัดการนะครับพวก เวนิสข้างล่างนะครับแล้วก็ เวนิส แหละ
Well met there, brother.
นะครับแถวเมืองหลวง ของเรานะครับผม
We will not surrender these waters easily.
ส่วนทัพนี้นะครับผมคงอาจจะต้อง ส่งทูต มาที่เมืองทูนิส
As you will, Sultan.
นะครับแล้วก็เดี๋ยว
Resting here, mighty Sultan.
ทหารม้า 3กอง ส่งไป 4ก็ได้ครับน่าจะไหวอยู่ผมคิดว่า
Yalla! Sultan, as you will.
โอเคทหารม้า4 กองครับ
Joining the ranks.
จัดการพวก โจร
We march.
นะครับที่
Continuing tomorrow, mighty Sultan.
อีกเมืองหนึ่งนะครับ 29,000 ผมน่าจะพัฒนาเมืองต่อครับแล้วก็อันนี้ผมกำลังเปลี่ยนเป็นเมืองหลวง นะครับจะทำเป็นเมืองครับทุกคนทำเป็น city นะครับ turn หน้าน่าได้เป็นเมืองนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้
I live to obey, Sultan.
ยังไม่มีอะไรนะครับ 2,300 อันนี้ 1,100 พัฒนาเมืองหลวงต่อครับทุกคนครับก็คงจะอัปเกรดกำแพงครับ 9,000 กว่าๆนะครับแล้วก็เมืองลิสบอนนะครับเดี๋ยวผมจะ อัพเป็นชุดเกราะดีกว่าเนาะเพราะว่า เกราะเราไม่ได้แน่นเลยครับเดี๋ยวเอาชุดเกราะก่อน 1,200 นะครับเราได้มีเกราะที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะทุกคนครับ เมืองนี้ 1,100 คงจะสร้างเกี่ยวกับ เก็บไปก่อนครับ <laughs> มันยังสร้างอะไรเพิ่มไม่ได้นะครับแล้วก็เมืองอันนี้นะครับเมืองรองของเรา นะครับ สร้างสปายไปครับทุกคน1,000 กว่าบาทโอเคแล้วก็ ตรงนี้ บนเกาะดูซิมีอะไรบ้างที่ต้องสร้างไหม คงยังไม่มีอะไรครับก็คงทำเป็นเมืองปกติเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาเมืองนี้เป็นเมืองหลักในการทหารนะครับเพราะว่าอัพมาไกลมากนะครับ
Orders, mighty Sultan.
ก็จะประมาณนี้ทุกคนครับไปครับ turn ที่100เดินทางมา100 turn เอ้ยผมว่านะ อันเนี้ยผมควรต้องสร้างทหารมาครับ ผมจะส่งทหารไปยึดอีกเมืองหนึ่งข้างล่างครับของซิซิเลีย นะครับมีอยู่เมืองหนึ่งโอเคไปครับทุกคน turn ที่100กัน สเปน อยู่ดีๆก็เดินทางมาเฉย นะครับ รอดูว่าสเปนจะมีการเคลื่อนไหวยังไงนะ แล้วก็เวนิสไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เวนิสไปไหนวะ ไม่รู้ฮะทุกคน ดูดีล่องมาทางนี้เฉยเลย นะครับ ไม่มีแม่ทัพมาด้วยนะ ไม่มีทหารนะครับ มีแค่กองเรือมาทุกคน โอ้แต่เรายึดมาไกลมากนะ นี่ใกล้ถึงกรุงโรมแล้วเนี่ย สุดยอดมากทุกคนครับ เรายังไม่เคยเสียเมืองเลยให้กับศัตรูนะครับ มองโก โอเค เงินขึ้นมาเยอะมาก 20,000 ละ ไม่รู้ ไม่ทำ quest อะไรงั้นแหละตอนนี้ <laughs> quest โผล่มาทุกคนผมคงไม่ทำหรอกนะ ตรงนี้ผมว่าน่าจะเกิดอะไรบางอย่างขึ้นทุกคนครับ ผมต้องสร้าง มัสยิดอันดับ2ครับ เป็นที่เผยแพร่ศาสนา นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้
Yes, my master.
เราไม่มีราคาหรอตรงนี้
Orders, mighty Sultan.
รับนักฆ่าก่อนครับ
Yes, Sultan.
เอานักฆ่าลงเรือครับผม
What is the infidel's name?
โอเค
Watching Orders, mighty Sultan.
โอ้โห เ ทิร์นหน้าได้เลย
It is not too late for
ทูตเราไว้นี่นะครับ เผื่อได้ใช้แล้วก็
Salam alaikum.
จัดการ ผมลืมสร้างอีหม่านเหรอ
Who has rejected Sharia? Who spreads untruths, my Sultan?
16 โอ้โห
Who has rejected Sharia?
<laughs> ล้อมเมืองไปหมดเลยทุกคน
This one must now suffer the hudud.
งานงอกเลยครับ เดี๋ยวผมสร้างอีหม่านก่อน ลืมสนิทเลยทุกคนครับ สร้างทหาร สร้างอีหม่าน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ตรงนี้สร้างอีหม่านด้วย อีหม่านปึ๊บ โอ้โห ทุกคนครับ
How may I serve, Sultan?
<laughs> ลืมดูว่าเราอันนี้อยู่ทุก คน
We move, Sultan.
แล้วก็เมืองหลวงเนาะอันนี้ เมืองหลวงเราน่าจะสร้าง การค้าทางเรือครับตรงนี้ เอ้ยไม่เมืองหลวง เมืองของเรา จะเมืองลงเมืองหลวงอะไรล่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สร้างเกี่ยวกับการค้าทางเรือครับ ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นะครับผม โห นอกรีดเฉยเลยวะ พวกเรา แล้วเนี่ย แล้วก็มีอีกตั้งเยอะ
I serve the faith.
เดี๋ยวผมค่อยส่งลงเรือกัน3คน นั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องสร้าง ไปทีเดียวครับทุกคน สร้างเผื่อไว้ก่อนเผื่อได้ใช้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราสร้างทหารม้าเนาะ เดี๋ยวเราสร้างอีกครับ ทหารม้าอีก 2 3 4 อีกสัก6 แล้วก็เดี๋ยวสร้าง คาตาเพานะครับ อีกสัก2 ผมจะบุกไปข้างล่างนะ จัดการ ยึดเมืองนี้ครับทุกคน 2 4 6 8 9 เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเคลียร์พวกโจรแล้วก็เดี๋ยวกลับมาจัดการ
Yallah! My Sultan wishes you dead.
นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่มีอะไรครับที่ต้องสร้าง ก็คงต้องเอาไว้ก่อนนะครับ ขยายอิทธิพลดีไหม ยึดเมืองอีก2เมืองตรงนี้ เอาเลยแล้วกันมา แล้วก็ ม้าของเรา ทำไมประชากรไม่โอเคเราวะ
Listen to me, Sadiq,
เราก็ไม่ได้ปรับภาษีอะไรแพงนะ
and you shall be an infidel no longer.
ทุกคน อัดกำลังทหารครับตอนนี้ผมว่ามาเยอะเกินไป ส่งไป
Orders.
มุมหน่อยกัน1 กอง
As you will.
แล้วก็ 19 19อ่ะ
Continuing tomorrow, mighty Sultan.
อีก2 กองที่ชายแดนสักหน่อยแล้วกันนะ
Sultan.
แอบอยู่ในป่ามา
We move, Sultan.
เล็งๆไว้ก่อน แล้วก็อุ้ยแดงเลยว่ะ
It is not too late for you, infidel.
เอาออกปุ๊บแดง เลย
Just accept that I am the new prophet.
<laughs> เดี๋ยว ดิ แดงเลยเหรอ ออกแค่นิดเดียวเองนะ จะต้องสร้างอะไร เพิ่ม ด้วยวะ
Listen to me, Sadiq, and you shall be an infidel no longer.
ปึ๊บปึ๊บ มีหน้าไม้เอาไว้ก่อนครับทุกคน โอเค ก็น่าจะไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มแล้วล่ะ หรือว่าเราจะเตรียมทหารบุกเวนิสดี ที่มีอยู่ก็โอเคนะ ส่งม้าไป2ได้ไหม
Orders. As you will.
เมืองนี้ แล้วก็ ปลาหอก น่าจะประมาณนี้แหละ อีกสักกองหนึ่ง โอเค แล้วก็ ประมาณนี้แหละทุกคน ไปครับ เทิร์นที่101 พูดที่สุดก็มาถึงทูนิสสักทีนะครับ แล้วก็สเปนเดินแปลกๆแล้วครับทุกคน มารวมตัวกันอยู่ที่ชายแดนนะครับ พร้อมบวกได้หมดตอนนี้ พร้อมยึดทุกๆประเทศ นะครับ เราตึงนะผมว่านะ เราตึงแล้วแหละ น่าติด top 5แล้วมั้งเราอะนะครับ แต่เวนิสมันจะไปไหนวะ ช่างมันละกันทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มแล้ว นะครับ ส่วนแรกคือยึดข้างล่าง ของซีเรียครับ เมืองสุดท้ายนะครับ กำลังเตรียมคนอยู่ แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมน่าจะบุกเวนิสนะครับ โอเค เดนมาร์กโปแลนด์ นี่เราก็บุกมาไกลมากเลยว่ะ สุดยอดเลยครับทุกคน โอ้โห ชมเชยตัวเองนะ <laughs> ชมเชย มันเชยชมหรือเปล่า รวม ตรงนี้ ตรงนั้น The People State อ้าว ไปแล้ว เดินไปทางนู้นนู่น อยู่ตรงนี้คนก็ <laughs> เช็คหน่อยแล้วกันนะ 70 เมื่อกี้ เหลือเฮ้ย เหลือ 20 เลยเหรอ บ้าน่ะ มันน้อยเกินไปหรือเปล่า 20 น่ะ
Salam alaikum. What?
จาก 70 เหลือ
I serve the faith.
20 ทุกคน เดี๋ยวมันจะเกิดกบฏไงทุกคน
Salam alaikum.
ไม่เข้าใจอะไรวะ
Order.
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ โอ้โหเราจะส่งคนไปไม่ถึงด้วย
I serve the faith.
เกิดอะไรขึ้นทหารน้อยเกินไปเหรอกลับเมืองไป
How may I serve, Sultan?
นี่ผมอัดทหารเยอะมากเลยนะ อิมานอีกหนึ่ง นักฆ่าดีกว่าสร้างเผื่อไว้ แล้วก็มูฟกลับเมือง
Orders. We move, Sultan.
15 20โอ้โหรถเยอะเกินทุกคนครับมันจะเกิดกบฏ ดีพอกบฏก็ต้องแบบรบกันอีกรอบหนึ่งนะที่เมืองเนี้ย
We march.
20% ทุกคนบ้าไปแล้ว แล้วก็อัดทหารเพิ่มอีกอะแล้วก็เดี๋ยวผมจ้างทหารเพิ่ม <laughs> ไม่ไหวแล้วฮะทุกคนครับตอนนี้ อัดก่อนแล้วกันเราจะไม่ต้องเสียเมืองครับทุกคน 25% บ้ากะ13ออกมาก่อน 13
Orders. Yalla. The sun sets on today's journey.
โอเค 2กองที่ต้องสร้าง ใช่ปะ โอเค2กองน่าจะได้อยู่ทุกคนครับแล้วก็เดี๋ยว
Naam, great Sultan. Course set.
ตรงนี้ต้องส่งคนลงครับ
Orders, mighty Sultan.
Sultan.
มันช้าเพราะอะไรนี่ไง
What?
ผมจัดการก่อน
I live to obey, Sultan.
เอานักฆ่าเราไปสวดก่อน
What is the infidel's name?
สวดโอ้โห 18% บ้าไป
Who or what offends you, mighty Sultan?
แล้ว 40ไปครับสวดส่งเอื้อลาก่อนตายไปหนึ่ง แล้วก็เรามีครับ
Naam, great Sultan.
Salam alaikum.
โอเค มานี่ก่อนเลยแล้วก็ทหาร
Now, heading orders, mighty Sultan.
ม้า วิ่งได้ไกลอยู่ไปครับเข้าพื้นที่
Orders. We move, Sultan.
อุ้ย ผมว่าแล้วเอาทหารมาผ่านเมือง
Continuing tomorrow, mighty Sultan.
<laughs> เหมือนมันให้เกียรติมันอะโอ้ยมันรู้สึกแย่เรามากครับทุกคนฮะ ไม่น่าเลยเรารีบไงเรารีบโทษทีเพื่อนเรารีบ
Orders, mighty Sultan. Yes, Sultan.
โอเค เอาอีหมานลงดี ไหม
Naam, great Sultan.
<laughs> ประกาศสงครามแม่งไป
I serve the faith.
เลย นะครับ แล้วก็ ทัพนี้ กำลังเตรียมอยู่นะกำลังสร้างเกี่ยวกับชุดเกราะอยู่ ผมคงต้องรอก่อนครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจัดการพวกโจรก่อนที่นี่ นะครับน่าจะไหวอยู่ไปเอาเลย
Sultan. The infidel's army will not survive.
auto ครับไป จบไวๆ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอากลับเมือง
Long live the warriors of Islam!
ประมาณอีก2 turn น่าจะ 2-3 turn นะทุกคน3 turn
As you will.
แล้วก็เดี๋ยวนักฆ่าเรา ครับ
The sun.
ไปครับ move กลับกันดีกว่า
I live to obey, Sultan.
ทีนี้ก็ยัง ไม่มีอะไรครับก็คงต้องพัฒนาเมืองต่อครับเกี่ยวกับการเงินของเรามาดูค่าสถานะโอ้โหพุ่งแบบ
As the Sultan wills.
นึกว่าแท่งอะไร เราอยู่ top ประมาณ top 3 top 4ครับ ใกล้กับเวนิสเลยทุกคน แล้วก็เมืองที่ผมจะไม่สร้างแล้ว นะครับ ป้อมปราการปราสาทของเรา ไอ้ผมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเมืองด้วยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน <laughs> ตรงนี้ศัตรูเยอะนะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็ ลด 25% หน่อย เอาไว้ก่อนละกันทุกคน
Worry. Once I
อันนี้คือในฝรั่งเศส นี่
Then your rep. Yes, my master.
ฝรั่งเศสเป็นพันกับใครหรือเปล่า ผมขอเช็คหน่อย ศัตรูสเปนโอเคช่างมัน ไปครับทุกคน turn ที่102นั่นไง เกิดการกบฏกันในเมืองนะครับประชาชนรู้สึกว่าไม่โอเคกับเราครับทุกคน โอ้ไอเมืองนี้มันยากจริงเดียววะ สเปนมาถึงนี่เหรอ บ้านะ มาไกลเกินไปหรือเปล่าเพื่อน แล้วก็แม่ทัพศัตรูมาแล้วครับ ต้องแต่งทัพไปตั้งรับแล้วล่ะผมว่านะ สเปนดูแปลกๆครับทุกคน น่าจะเอาเรา <laughs> น่าจะเอาเราอะ เราไม่น่ารอดทุกคนครับ เราจะโดนโจมตีจากสเปนได้ เติร์ก เดอะเติร์ก จะยื่นอะไรก็ไม่ยื่นเติร์ก พงบพงาบ
My Sultan sends me with word for
ขอทำการค้า ด้วย โอเค แล้วก็ขออนุญาตนะ
decision for a balanced.
เติร์ก เรามาแบ่ง map
Something further for me to hear then?
location กันดีกว่า information
The Sultan has killed men for lesser insults.
เสียตังค์เสีย <laughs> 4,200 เลยเหรอ โอเคไม่เอา
Oh well.
<laughs> แพงเกิน บ้าบอ 4,200 เพื่อเปิด map เนี่ยนะ
If you came to insult us, it has worked.
เอาไว้ก่อนแล้วกันนะเติร์กนะ เดี๋ยวให้มันมากนักนะ โปแลนด์ รวมกองเรือแล้วครับ The People State ที่ท่าเรือนะครับ ที่โรม มองโกนี่ยังไม่เคยรบด้วยกันเลยวะ เมืองจะแตกแล้วครับ เมืองที่เรายึดมาได้ทุกคน ผมต้องจัดการรีบไปละ โหเสีย โอ้โห <laughs> โอเค ตายกันเยอะอยู่เนี่ย บาดเจ็บกันระนาวนะครับ มีการเกิดกบฏในเมืองครับ เดี๋ยวเราต้อง ดูแลสถานการณ์ในเมืองก่อนตอนนี้
Salam alaikum.
เตรียมทหาร แล้วก็ ส่งอิหม่ามไปก่อนทุกคน
Orders, mighty Sultan.
3 คนนะอิหม่ามในเมือง
Horse said.
<laughs> อิหม่ามอย่างเยอะ ลงไปอิหม่าม
I serve the faith.
อิหม่าม4 คนนะครับในเมือง แล้วก็นักฆ่าจะจัดการ
Who are
บักหำนี่ โอเค แล้วก็อีกคนหนึ่ง
I live to obey, Sultan.
จัดการเจ้าพวกนี้ไป ซะ
Like the wind.
เพราะว่ามันทำให้บ้านเมืองปั่นป่วน
Sultan.
นะครับ
The journey continues. I live to obey, Sultan.
อุ้ยได้อยู่ ไม่ได้นี่หว่า เอาฆ่าไปแล้ว
As the Sultan wills.
โอเค แล้วก็ เดี๋ยวทหารม้าของเราครับคอยลองนี้ดีกว่า
How may I serve, Sultan?
เพราะผมไม่รู้ว่า The People State มันจะ
Salam. Order.
โจมตีเรา หรือเปล่าทุกคน
As you will.
ผมขอเปิดแมปหน่อย
The sun sets, Sultan.
แล้วก็ตรงนี้อยู่นี่นะโอเค ก็คนน่าจะใกล้เต็มแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราต้องเพิ่มความสงบสุขอีกทุกคน ลิ้นพันๆนะวันนี้เนี่ยผมน่าจะพูดไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัย แล้วก็ ต้องรอเดี๋ยวครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งกองเรือผม
Naam, great Sultan.
ไปฝั่งแม่น้ำตรงนี้ครับเราจะเริ่ม
Orders, mighty Sultan.
บุกเวนิสครับทุกคน ทุกคนฟังไม่ผิดครับบุกเวนิสทุกคนครับ
Yes, Sultan.
ผมเริ่มส่งอ้าวเวนิสอยู่นี่กองหนึ่งทุกคน
Admiring the enemy.
ผมจะเริ่มแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาแม่ทัพของเรานะครับมาเปิด
What is the Sultan's will?
map ตรงนี้หน่อยแล้วกัน
Orders?
เอาสร้างป้อมไม่ได้วะติดอะไรวะ เอาติดอะไรไม่รู้
Allah!
<laughs> จะสร้างป้อมปราการก็สร้างไม่ได้บ้าไปแล้ว ทำไม อ่ะเกิดอะไรขึ้น
What is the Sultan's will?
แต่สร้างกองเรือได้ครับทุกคนงงไปหมด เรา จะ
What is the Sultan's will?
สร้างป้อมหมูสร้างไม่ได้ครับทุกคน
Naam, Sultan.
แล้วก็อันนี้แดงมากเลยอะทำไมวะ 60% แล้วนี่ ก็พยายามอยู่เนี่ยพยายามอยู่ที่จะดูแลทุกๆคนนะ ใจร่มๆนะทุกคน3 คนเหรอ อ๋อแม่ทัพตาย เอ้าแม่ทัพไปไหนอะ เอ้า เอาทุกคนแม่ทัพ <laughs> เดี๋ยวดิแม่ทัพเราหายไปไหนอะโดนฆ่าเหรอ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เอ้า เรามีไม่อะไรวะเนี่ย <laughs> งงว่ะทุกคนเดี๋ยวนะ ดูว่าเป็นเพราะแม่ทัพเราตายเหรอ เอ้าแม่ทัพเราหายครับทุกคน หายไปไหนละบัดทีนี้เอ้า
Sultan, how may I serve, Sultan?
อะไรวะงงไปหมดโดนฆ่าเหรอ เกิดอะไรขึ้น งงไปหมดแล้วนะครับโอเคแสดงว่าแม่ทัพเราตายทุกคนครับอย่าตกใจนะผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับผมยังแบบอะไรวะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้อยู่
Naam, great Sultan.
<laughs> นะครับโอเคสร้างคาตาเพาแล้วก็เดี๋ยวอันนี้กลับเมืองก่อนแล้วกันนะ
Orders.
แล้วก็เดี๋ยวเราส่งนักฆ่าไป
Salam.
ที่เมือง
What is the infidel's name?
ของซิซิเลียครับตรงนู้น โอเคเราจะเริ่มจัดการเมืองนี้ด้วยแล้วก็บุกเวนิสด้วย
Until sunrise.
ซิซิเลียส่งกองเรือมาทุกคน มี
We will not surrender these waters easily.
เฮ้ย ทหารแน่นเลยฮะ แต่ไม่รู้จะมาเมืองไหนทุกคน
Admiring the enemy.
มาได้ทั้งสองเมืองครับทุกคนตอนนี้ นั้นผมเตรียมก่อนแล้วกันนะ ทหารที่มีอยู่ถามว่าดีไหมก็ดีอยู่แต่ แน่นไม่พออันนี้ยังแน่นอยู่ โอเคแล้วก็
Naam, Sultan.
โอ้โหเละเทะ <laughs> เริ่มเละนะทุกคนนะ อันนี้ยังไงดีอะเราต้องไปดักทางดีไหม
I shall show little mercy to our foes, mighty ally.
โอ้ทหาร แน่นชุดครับทุกคน อัปเกรดมาแน่นมากนะครับมีอยู่
It does not matter how we win,
ไอ้พวกโหดเลยนี่ หว่า
only that we do.
น่าจะไหวอยู่ทุกคนผมเอา
Sultan. How may I serve, Sultan?
รอนี่แหละรอในเมืองดีกว่าทุกคนครับโอเค
Orders.
ประมาณนี้ก่อนนะทุกคนนะศึกหลายด้านเหลือเกิน นะครับแล้วก็ดูแผนที่ใน map กันดีกว่าโหนี่เรายึดมาแบบ เกือบจะครึ่งทวีปนะนะครับค่อยๆไล่ๆมาเรื่อยๆนะครับโอเค นะครับก็ไป turn ที่ 103
As you will, splitting the army.
เกิดกบฏแน่เลยว่ะแม่ทัพไม่มีที่เมือง โดนบล็อกท่าเรืออีก หนักหนาสาหัสจริงเลยครับตอนนี้ เอ้ยมันไปยึดเมืองนั้นว่ะทุกคน ผมรู้ <laughs> มันจะไปเอาอีกเมืองหนึ่ง โอ้โหเอาเรื่องอะเนี่ย จะยังไงดี ยากอยู่ครับทุกคนครับผมน่าจะโดนล้อมโจม เวนิสสเปนซิซิเลีย นะครับผม แล้วไม่รู้เมืองหลวงของเขาจะกบฏหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะเมื่อกี้ประชาชนในเมืองครับก็ เหมือนประท้วงแล้วก็ทำลายข้าวของอะทุกคนครับ แล้วก็มาดีนะเราก็ไม่ได้แบบไปรีดไถไปเผาเมืองอะไรเงี้ยทุกคน เราก็ ยึดอะก็ยึดอะก็ไม่ทำร้ายใครนะครับ โอเค นะครับก็เดี๋ยว part นี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะทุกคนนะครับเพราะว่ายุ่งเหยิงไปหมดเลยนะครับ part หน้าเราเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะเราเจอกันใหม่ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์กันได้นะครับบ๊ายบายครับทุกคน